สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สองทับหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน คุณครูชื่อว่าคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แปดแล้วนะคะ ที่เรามาพบกันในระบบออนไลน์ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยหนูน้อยนักสัมผัส วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับความสำคัญและการดูแลรักษา ตา จมูก และหูนะคะ ที่เราจะมาเรียนกันนะคะ คุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆลองทายดูกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อะไรเอ่ย มีสองข้าง เอาไว้สำหรับมองเห็น เด็กๆทราบไหมคะ คืออะไรเอ่ย ถูกแล้วค่ะ คือตานั่นเองนะคะ อะไรเอ่ย อยู่ตรงกลาง มีไว้สำหรับหายใจ ไหนเด็กคนไหนทราบแล้ว ยกมือหน่อยค่ะ ถูกแล้วค่ะ จมูกนั่นเองค่ะ อะไรเอ่ย มีสองข้าง มีไว้สำหรับฟังเสียง อะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ หูใช่ไหมคะ ตบมือคนเก่งหน่อยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาอวัยวะ ตา จมูก และหู เรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ดวงตาช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว เป็นอวัยวะที่มีความละเอียดอ่อนมากๆ การดูแลดวงตาเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเด็กๆควรทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะพืชผักผลไม้ที่มีวิตามินเอ และควรตรวจสุขภาพตาปีละครั้ง เพื่อรักษาสุขภาพดวงตาให้ดีอยู่เสมอค่ะ ครูแจนมีสีมาให้เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ สีที่เด็กๆมองเห็นตอนนี้เรียกว่าสีอะไรคะ สีแดงใช่ไหมคะ แล้วสีที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้เรียกว่าสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีเขียวค่ะ จมูก จมูกของเรามีไว้หายใจและดมกลิ่น ส่วนหน้าของรูจมูกมีขนเหมือนกับขนของผิวหนังส่วนอื่นๆของร่างกาย ขนนี้มีหน้าที่กันไม่ให้เศษฝุ่นละออง ตัวแมลงหลงเข้าไปทางเดินหายใจ เด็กๆดูแลรักษาจมูกให้ดีๆนะคะ ห้ามเอาอะไรแหย่รูจมูกตัวเองนะคะ เป็นอันตรายได้ค่ะ หูทำหน้าที่รับฟังเสียงต่างๆ เด็กๆจึงควรระมัดระวังดูแลรักษาหู เพื่อใช้หูอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเด็กๆรู้สึกว่าหูเกิดความผิดปกติ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย หรือมีอาการปวด รีบบอกผู้ปกครองนะคะ จะได้รีบพาไปพบคุณหมอทันทีค่ะ
เด็กคะเรามาเล่นเกมทายเสียงกันดูนะคะ เด็กๆฟังและก็ตอบตามไปเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
เกมทายเสียงสัตว์ค่ะ โดยมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เกมนี้จะเป็นการทดสอบความรอบรู้ว่าน้องๆมีความสามารถในการจดจำเสียงสัตว์ได้หรือเปล่า ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เสียงที่ได้ยินนี้คือสัตว์ชนิดใด โดยพี่หวาจะเปิดเสียงให้ฟังนะคะ เดี๋ยวพี่จะจับเวลา สิบ วิค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ เสียงแมว ข้อที่สอง เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ เป็นเสียงเป็ด ข้อที่สาม เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของม้า ข้อที่สี่ เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เสียงของไก่ ข้อที่ห้า เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เสียงที่ได้ยินนั่นก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ เสือ ข้อที่หก เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ นกฮูก ข้อที่เจ็ด เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ กบ ข้อที่แปด เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะหมู ข้อที่เก้าเสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะเป็นเสียงของผึ้ง ข้อที่สิบเสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะสุนัข
บ้านนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะ จากการฟังเกมทายเสียง และก็ตอบคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย